อ่ะอีซูซุ มิวเซเว่นนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไม่เดินหน้าไม่ขยับนะฮะไม่ขยับเลยไม่เดินไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ ไฟเช็คทรานกระพริบนะครับ ไฟเช็คทรานกระพริบ อันนี้วิ่งสี่แสนสองนะครับ เข้าเกียร์ D ไม่วิ่งเลยครับนะ N R ถอยหลัง ไม่วิ่งเลยครับ N D ไม่วิ่งเลยนะครับ ไม่วิ่งเลยนะครับ เช็คโค้ด โค้ด error นะครับ โค้ด speed sensor error เนื่องจากว่าเซนเซอร์ output ไม่มีสัญญาณนะก็เลยเกิดอาการ error นะ นะครับ แต่ว่าโค้ดนี้ยังไม่ตรงไม่ตรงจุดนะฮะ เพียงบอกแค่ปัญหาปลายเหตุนะครับ เดี๋ยวต้องผ่าเกียร์ดูครับปัญหาภายในภายในเกียร์ครับ รถเพิ่มแรงม้ามานะครับ เกียร์ก็น่าจะอายุอายุก็น่าจะสั้นนะครับ เพราะว่าแรงบิดสูงเกินไปนะฮะแรงบิด กำลังที่สูงมากนะครับ เกียร์โต้เนี่ยคลัตช์เป็นคลัตช์อยู่ในน้ำมันนะอยู่ในน้ำมันคลัตช์เปียกนะครับ แรงจับมัน มันสู้ไม่ได้นะครับ แรงบิดที่เพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการนะครับวีระคาร์เซอร์วิส จัดการนะครับ ซ่อมได้ครับเกียร์โต้อีซูซุ มิวเซเว่นครับ
เป็นไงครับ
ไม่วิ่งเลย เอาเอาขั้วแบตออก เกียร์
ยังเจออยู่